อ่าเช้าเช้าวันนี้นะครับ ก็กลับมา กับยอดมนุษย์กัญชาคาเฟ่นะครับ ผมก็ ทำหน้าที่เหมือนทุกๆวันนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ รับข้อมูลดีๆด้วยนะครับ วันนี้โรคโควิดเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราต้องระมัดระวังตัวนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ ให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับ แล้วก็ พยายามรักษาระยะห่างนะครับทางสังคม รวมถึงถ้าบางครั้งเราอาจจะต้องเดินทางนะครับ หรือต้องมีการพบปะผู้คน ก็ขอให้สวมแมสแล้วก็พกเจลล้างมือ อะไรที่ทาง มีการเตือนเข้ามาไว้ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยปฏิบัติตามนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ แล้วถามว่า ต้องวิตกกังวลไหมก็อาจจะไม่ถึงกับต้องวิตกกังวลนะครับ อาจจะแค่ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ ในหกจังหวัดที่ มีการกำหนดไว้ว่าไม่ได้ให้ออกจากบ้าน คือไม่ได้ล็อกดาวน์นะครับ แต่คล้ายๆว่าขอความร่วมมือในการที่เราอยู่ในพื้นที่ จังหวัดหลักๆอย่างกรุงเทพเนี่ย เราก็จะไม่มีการเปิดให้คนเข้ามาทานอาหารในร้าน ให้ซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องช่วยกันช่วยกันทำก่อน เพื่อให้ โรคโควิดบางเบาลงไปทำให้ผู้ติดเชื้อน้อยลง ก็เป็น หน้าที่ความรับผิดชอบของทุกท่านร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่อาจจะช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อาจจะทำให้ท่านฝืดเคืองนะครับ รวมถึงอาจจะไม่สนุกเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ให้มันผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปให้ได้ ผมเชื่อว่านะครับ ยังไงทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติ และคนที่อยู่ในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้เจอคนเยอะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้น ซึ่งหัวข้อวันนี้ที่ผมจะพูดคือ ห้า สเต็ปเปลี่ยนชีวิตเป็นยอดมนุษย์ นะครับ ก็อยากให้คุณลองฟัง ฟังคอนเทนต์วันนี้ดูว่า ถ้าผมเล่าให้คุณฟังวันนี้ แล้วคุณลองทำตาม ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสทองที่คุณได้มีเวลาฝึกตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าช่วงเวลานี้จะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเป็นยอดมนุษย์กับตัวเองได้ แล้วก็คิดว่าคุณจะเก่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงเวลา สิบ กว่าวันหรือ สิบสี่ วันที่คุณต้องล็อกดาวน์ตัวเอง ในการที่ต้องดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหัวข้อนี้คงจะเล่าให้ท่านฟังแบบกระชับกระชับนะครับ แล้วก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะครับ ในช่วงเวลาสถานการณ์แบบนี้นะครับ ห้า สเต็ปวันนี้ผมจะพูดอย่างรวดเร็วและเอาแบบกระชับ เพื่อให้คุณรู้ว่า คุณจะเป็นยอดมนุษย์ได้อย่างไร ไม่ใช่ยอดมนุษย์กัญชานะ <coughs> ยอดมนุษย์หรือ hero in yourself นะครับ หรือว่า เป็นฮีโร่ในร่างของคุณได้ยังไง step ที่หนึ่งคุณอยากเป็นยอดมนุษย์ คุณเคยดูหนัง adventure ไหม ก่อนที่จะเป็นซูเปอร์แมนก่อนที่จะเป็นสไปเดอร์แมน ก่อนที่จะเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ มันเกิดมา ด้วยความอับเฉาสไปเดอร์แมนเป็นเป็นเด็กหนุ่มที่ขี้ขลาดขาดความมั่นใจซูเปอร์แมนก็ดีหรือจะเป็น แบทแมนก็ดีหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีสิ่งหนึ่งที่บอกว่า ไม่มีใครสบายมาก่อนที่จะเป็นฮีโร่ คุณสมบัติข้อนี้คุณมีไหม step ที่หนึ่ง คุณจงเชื่อว่าความลำบากของคุณที่ผ่านมามันกำลังสร้างให้คุณเป็นฮีโร่ ไม่มีฮีโร่คนไหนเกิดมาแล้วสบาย ทุกคนที่เป็นฮีโร่ได้เกิดจากความลำบาก เกิดจากความรู้สึกแย่ เกิดจากความรู้สึกน้อยใจ เกิดจากความรู้สึกทำไมกูจน เกิดจากความรู้สึกทำไมพ่อแม่ฉันไม่รัก เกิดจากความรู้สึกว่าทำไมฉันอยู่ในสังคมที่ยากจัง คุณเห็นอะไรไหมฮะ ตอนนี้ step ที่หนึ่งคุณมีไหม คุณจงจำคำพูดผมว่าฮีโร่นั้นเกิดมาจากความยากลำบาก ถ้าคุณมีความยากลำบาก ตอนนี้ คุณผ่านกฎข้อที่หนึ่ง ไม่มีฮีโร่คนไหนมีเงินใช้ ไม่มีเศรษฐีคนไหนที่มาจากความร่ำรวยนะครับ เศรษฐีบนโลกใบนี้เกิดขึ้นจากความที่ไม่มีเงินนะครับ เจ้าของ เค เอฟ ซี นะครับ พยายามทำธุรกิจจนถึงอายุเกือบเกือบหกสิบกว่า ถึงประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะ ไม่ว่าเป็นใครไม่ว่าจะเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กไม่ว่าจะเป็นบิลเกตไม่ว่าจะเป็นคนดังบนโลกใบนี้ เริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่มีความสุขเลย นะครับ แม้กระทั่งโค้ชชื่อดังแอนโทนีโรบินเป็นลูกชาวนาที่โดนด่าโดนทำร้าย เป็นคนที่ขาดความมั่นใจ เป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกลายเป็น coaching ระดับโลก สามารถมีรายได้จากการ training มากกว่าหมื่นล้านบาทต่อปี เขาเกิดขึ้นมาจากความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกที่ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งคุณเป็นไหมนะครับ คุณเป็นแบบนี้อยู่ไหมนะฮะถ้าคุณเป็น แสดงว่าคุณผ่าน step ข้อที่หนึ่งทุกคนผ่านไหมฮะทุกคนเป็น step นี้อยู่ไหมฮะเพราะฉะนั้นทุกคนกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่จงจำไว้ว่า คุณลำบากหมายความว่าลำบากเท่ากับคุณคือฮีโร่คุณกำลังลำบากคือคุณมีเชื้อของฮีโร่อยู่ในตัว เพราะอะไรครับ เพราะว่าคุณเนี่ยกำลังคิดไอ้ความผิดพลาดที่คุณผ่านมา ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่มันกำลังคือบททดสอบที่คุณกำลังจะเป็นฮีโร่ มันก็คือบททดสอบที่คุณจะเป็นผู้มั่งคั่ง มันก็คือบททดสอบที่คุณจะร่ำรวย เพราะว่าคุณกำลังจะเข้าสู่การเป็นฮีโร่ ในเมื่อความลำบากเกิดขึ้นในชีวิตแล้ว คุณจงจำไว้ว่าความลำบากเท่ากับเชื้อภายในในการก่อกำเนิดฮีโร่ ถูกไหมครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นฮีโร่จะเกิดขึ้นจากคนลำบาก ฮีโร่จะเกิดขึ้นจากความลำบากในชีวิตของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณใช่คนนี้หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า ถ้าคุณเป็นฮีโร่ คุณคือฮีโร่ของตัวคุณเอง คุณคือฮีโร่ของครอบครัว คุณคือฮีโร่ของเพื่อน step ที่หนึ่งคุณลำบากอยู่ตอนนี้ แล้วคุณก็มีเชื้อแห่งความเป็นฮีโร่เพราะคุณกำลังลำบากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถามตัวเองว่าเฮ้ยใช่ที่ผ่านมาทำไมชีวิตกูลำบากจัง นั่นหมายความว่าเรามีเชื้อเชื้อไฟของการเป็นฮีโร่หรือเป็นยอดมนุษย์นั่นเอง ข้อที่สองครับ เมื่อคุณรู้ตัวเองว่าคุณมีเชื้อของฮีโร่อยู่ในร่างกาย step ที่สองที่คุณต้องก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้ไปให้ได้ นั่นก็คือทัศนคติบวก คุณจะต้องสุมความเชื่อเรื่องความคิดบวกในชีวิตของคุณ คุณต้องเปลี่ยน mindset อย่างรุนแรง คุณนอนในห้องเก่าๆ คุณก็บอกว่านี่คือห้องที่แม่งมีมูลค่าเป็นร้อยล้าน คุณมีเงินในกระเป๋าแค่ ยี่สิบ บาท คุณบอกว่านี่คือ ยี่สิบ ล้าน คุณมีในบัญชีอยู่ในตัวเลขแค่เงินเก็บ หนึ่งร้อย บาท คุณบอกนี่คือ หนึ่งร้อย ล้าน เมื่อไหร่สายตาของคุณมองแบบนี้ได้ คุณจะเข้าสู่การเป็นฮีโร่หรือเป็นยอดมนุษย์ คุณอาจจะเพ้อฝันนะครับ แต่แม่งไม่สำคัญหรอก เพราะมันคือความฝันของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องแคร์ใครที่ให้เขามาบอกคุณว่าคุณจนหรือคุณรวย คุณแค่แคร์ความรู้สึกของคุณเองแค่นั้นเอง ถ้าคุณเชื่อ คุณมองเห็น คุณใช้โทรศัพท์โง่ๆเครื่องหนึ่งที่ราคา สองพัน บาท เล่นอะไรก็ไม่ได้นะครับ ดู Facebook Live ก็กระตุกนะครับ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ต้องวิ่งไปหา Wi-Fi ในทุกๆจุด คุณก็มองให้เป็น iPhone รุ่นใหม่ที่สุดที่คุณกำลังใช้อยู่ มันหมายความว่าอะไรครับ คือคุณต้องมองมุมบวกในสายตาและความคิดของคุณให้ได้มากที่สุดที่คุณจะทำได้ จำไว้นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอน step ที่สองที่คุณจะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นผู้มั่งคั่ง เมื่อไหร่คุณเอาชนะความเชื่อ เมื่อไหร่คุณมีความรู้สึกว่าคุณกำลังขับรถโตโยต้าคันเก่าๆ มันคือ Porsche คันงามได้ คุณจะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในร่างกายของคุณ คุณจะกลายเป็นผู้มั่งคั่ง เป็นผู้ร่ำรวย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ครับ ทำไมจะต้องเชื่อแบบนี้ ทำไมจะต้องรู้สึกแบบนี้ เพราะความรู้สึกจะนำความจริงมาให้ ถ้าคุณไม่รู้สึกดี มันจะนำความรู้สึกดีมาไม่ได้ ถ้าคุณไม่รู้สึกมั่งคั่ง มันจะนำความมั่งคั่งมาไม่ได้ ถ้าคุณไม่รู้สึกถึงความเหลือเฟือ มันจะนำเอาความเหลือเฟือมาให้คุณไม่ได้ แท้ที่จริงแล้ว เราจะรู้สึกถึงความทำไมแย่จัง อับเฉา เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทาง ไม่เหมาะสม ไม่คู่ควร ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่มีทางทำได้ มันก็จะนำเอาสิ่งเหล่านี้ครับกลับมาหาคุณแบบนี้จริงๆแล้วก็ทำร้ายคุณด้วยความคิดแบบนี้ step ข้อที่สองเคลียร์ไหมครับ step ข้อที่สองฝากแชร์ไปนะครับแล้วก็ฝากคอนเทนต์นี้จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้จริงในห้า step ของผมนะครับข้อที่หนึ่งคืออะไรครับคุณจงบอกกับตัวเองว่าคุณลำบากอยู่คุณมีเชื้อแห่งความเป็นฮีโร่นะครับถ้าคุณไม่ลำบากคุณไม่ต้องฟังผมหรอกถ้าคุณรวยแล้วคุณไม่ต้องฟังผมหรอกครับคุณก็อาจจะไปฟังโค้ชที่ไหนก็ได้ไปฟังใครก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณกำลังพยายามอยู่วันนี้เชื่อผมนะครับผมใช้วิธีนี้ในการสร้างตัวเองมาทั้งชีวิตนะครับ step ที่สามครับเมื่อคุณมองโลกในแง่บวกให้เป็นแล้วนะครับสิ่งนี้คือสำคัญที่สุดฮีโร่จะต้องพูดบวกครับคุณว่าจริงไหมคือคุณต้องรักษาอารมณ์ว่าคุณไม่ได้อยู่เองบนโลกใบนี้คุณกำลังกู้โลกคุณกำลังจะสร้างโลกคุณกำลังต้องอยู่กับสังคมคุณต้องอยู่กับคนรอบข้างเพราะคุณคือฮีโร่ไม่มีฮีโร่คนไหนหรอกครับที่จะพูดลบเปรียบเสมือนเหมือนคุณหมออะสมมติคุณมาร์คนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล นะครับผมเป็นคุณหมอเดินมาหาคุณมาร์คมาร์คกำลังนอนเลยนะหมอก็บอกเลยคุณมาร์ค ผมรักษามาพันเคสตายแม่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเคสคุณมาร์ครู้สึกไงเวอร์ไหม คุณตายแน่นอนบุตเฟิร์สเป็นหมอเนี่ยเฟิร์สเดินมาถึงมาร์คผมรักษามาเยอะละแต่ละรายเนี่ยตายทรมานมากเลยเอาญาติมาเรียกคุณมาร์คหน่อยมาสั่งเสียก่อนตายกันเถอะคนไข้คนนั้นเป็นไงรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมวะคือไม่ไหวแล้วแต่คุณรู้ไหมครับฮีโร่เขาจะพูดแบบนี้ครับคุณมาร์คครับผมรักษามาพันเคสคุณเป็นเคสที่ active ดีที่สุดคือหนึ่งในพันที่ผมไม่เคยเจอเลยว่า คุณทำไมตอบสนองต่อยาของผมได้นั่นหมายความว่าคุณมาร์คอาจจะฟื้นมาได้โดยที่ไม่ได้ให้ยาอะไรเลยจริงๆแล้วเคสของคุณมาร์คอาจจะหนักหนาสาหัสแต่คุณมาร์คได้เฮือกสุดท้ายคำพูดที่ positive นั่นหมายความว่าฮีโร่นะครับ step ที่สามคือจงเป็นคนที่พูดบวกมากๆนะครับจงเป็นคนที่เชื่อในคำพูดบวกจงรักษาอารมณ์บวกของคุณไว้ตลอดทั้งวันจนคุณนอนหลับ คุณอาจจะ down ได้คุณอาจจะรู้สึกแย่ ลงได้ถ้าคุณรู้สึก down ก็ดื่มยอดมนุษย์กัญชานะครับเพราะว่าสาร cbd ช่วยทำให้คุณอารมณ์ดีนะฮะทำให้คุณสามารถที่จะสดชื่นขึ้นมากลับมาหัวเราะใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจงสร้างทัศนคติบวกในชีวิตของคุณให้ได้นะครับถ้าคุณทำได้ สาม step นี้คุณเริ่มนะครับหาชุดสไปเดอร์แมนได้แล้วคุณเริ่มที่จะเป็นแบทแมนได้แล้วคุณเริ่มจะเป็นซูเปอร์แมนได้แล้วนะครับคุณอาจจะเป็น adventure เป็น ธอร์เป็นกัปตันอเมริกาคุณอาจจะเป็นไอรอนแมนนะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจาก step แบบนี้ทั้งสิ้น นะครับไม่มียอดมนุษย์คนไหนที่คิดเล็กนะครับเพราะฉะนั้นมีแต่คนที่คิดบวกนะครับมีแต่คนที่พูดบวกมีแต่คนที่ลำบากมาก่อนเสมอนะครับสาม step นี้ คุณกำลังเป็นฮีโร่แล้ว Step ข้อที่สี่นะครับ step ข้อที่สี่นะครับ step ข้อที่สี่ที่จะทำให้คุณเป็นฮีโร่ได้ คุณรู้ไหมครับว่าฮีโร่ทุกคนนะครับ นอกจากที่จะคิดแล้วก็รู้สึกแล้วนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ฮีโร่ทุกคนบนโลกใบนี้นะครับ เขาจะไม่มีคำว่าไม่ จดไว้เลยนะครับ step ที่สี่คือตัดคำว่าไม่ แล้วเปลี่ยนคำว่าได้ จำไว้เลยนะครับ no ไม่มีทางนะครับ จะมี yes only นะครับ ก็คือคุณจะต้องได้เท่านั้นนะครับ คุณป๊อปทำเรื่องนี้ได้ได้ไหม ได้ แต่ผมก็จะพูดว่า yes but นะครับ ผมจะไม่เคยตอบ ให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเขาคาดหวังนะครับ แต่ผมจะตอบทุกครั้งว่าได้ครับพี่ แต่ว่าถ้าพี่จะทำแบบนี้ ผมขอแนะนำแบบนี้ครับ คือทุกคำตอบของผมจะไม่มีคำว่าไม่ได้ สื่อสารกับคนอื่นแล้วทำไมเขาไม่รักเรา ก็ทำให้เขารักเราได้ตลอดเวลา เคลียร์ไหมครับ ข้อนี้คือหัวใจสำคัญจริง ๆนะครับ ข้อนี้คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ในการที่ คุณจะเป็นฮีโร่ในตัวเอง เอาละครับ ข้อที่สี่นี้นะครับ คุณจะต้องตัดคำว่าไม่ออกไป แล้วมีแต่คำว่าได้นะครับ นี่คือหัวใจสำคัญของฮีโร่เลย เพราะว่าสมมติอ่ะคุณเป็นสไปเดอร์แมน คุณ ได้ยินคนขอความช่วยเหลือ คุณจะตอบไม่ไหม ช่วยด้วยไม่ช่วย โดนโดนคนจับไปจะช่วยไหมครับ ต้องช่วยถูกไหมครับว่าคุณเป็นฮีโร่คำว่าไม่นะครับ คุณต้องสัญญากับตัวเองนะครับ ว่าคุณจะต้องเลิกพูดคำว่าไม่ ถ้าคุณทำได้คุณเชื่อผมนะครับ คุณแม่งจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน เพราะบุคลิกภาพที่คุณ alert เหมือนที่ผมเป็นเนี่ย มันจะดึงดูดให้คนมีตังเข้าหาคุณ จะทำให้คนทุกคนเนี่ยวิ่งเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ทำไมมันได้ขนาดนี้วะ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือผมก็อยากจะบอกทุกท่านเลยว่า นี่คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงที่พิสูจน์ได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่คุณจะประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้ ในสี่ข้อนี้นะครับ จะเป็นตัวแปรสำคัญของชีวิตของคุณอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ ตอนนี้คุณได้ step จากการเป็นฮีโร่แล้วนะครับ ในข้อสุดท้ายที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็คือว่าข้อนี้นะครับฮีโร่ทุกคนจะต้องมีฮีโร่ทุกคนจะต้อง เป็น ฮีโร่ทุกคนจะต้องทำ นั่นหมายความว่าคุณจะเป็นฮีโร่รู้แล้วว่าความลำบากคือการเป็นฮีโร่ คิดบวกพูดบวกนะครับ แล้วก็ไม่มีคำว่าไม่ ฮีโร่ทุกคนจะต้องมีคืออะไรรู้ไหมครับ ฮีโร่ทุกคนต้องมีก็คือ ฮีโร่ทุกคนจะต้องมีแฟนคลับตราบใดที่คุณไม่มีแฟนคลับ คุณจะไม่เป็นฮีโร่ แล้วคุณจะมีแฟนคลับได้ยังไง คุณจะมีคนรักคุณได้ยังไง คุณจะมีคนที่อยู่ภายใต้สิ่งที่คุณทำได้อย่างไร นั่นก็คือคุณต้องเป็นคนดี คุณต้องเป็นคนทำจริง คุณต้องเป็นคนที่พูดจริง คุณต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณต้องมีวิสัยทัศน์ คุณต้องมี mission คุณต้องมี vision คุณต้องมีทัศนคติ คุณจะต้องมีความรัก คุณจะต้องมีคำขอบคุณในชีวิต คุณจะต้องมีการให้อภัยในชีวิต คุณจะต้องมีความห่วงใยในชีวิต คุณต้องมีความดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณจะต้องมีแรงบันดาลใจที่มากพอที่จะส่งมอบให้คนอื่น คุณต้องมีแฟนคลับให้ได้ และเมื่อไหร่คุณมีหนึ่งคนที่เขาศรัทธาคุณ มันจะสร้างสิบคนที่ศรัทธาคุณ และมันจะสร้างหนึ่งร้อยคนที่ศรัทธาคุณ และมันจะสร้างเป็นพันคนที่ศรัทธาคุณ และนั่นแหละครับ คุณก็จะเป็นฮีโร่ของทุกๆคน วันนี้นะครับ เนื้อหาที่ผมพูดมาผมมั่นใจนะครับ ถ้าคุณฟังและนำไปใช้ คุณคิดในสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ จะสร้างให้คุณกลายเป็นฮีโร่ของตัวคุณเองและครอบครัว คุณไม่ต้องแข่งกับใครหรอกครับ ว่าคุณจะรวยแค่ไหน คุณแข่งกับนามสกุลของคุณเอง เคลียร์ไหมครับ เลิกสักทีครับที่จะเป็นผู้อาศัยจงเป็นเจ้าบ้านให้ได้ เลิกสักทีครับ ความจริงของชีวิตคือเงินสดในบัญชีที่น้อยเหลือเกิน เลิกสักทีครับคำพูดลบๆที่ทำให้คุณไม่มีใครรัก เลิกสักทีครับที่คุณบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ เลิกสักทีครับ ที่คุณเป็นคนที่คิดลบในชีวิต เลิกสักทีครับ ที่คุณไม่เคยเห็นคุณค่าของคนอื่นเลย เลิกสักทีครับ ที่คุณจะอยู่แบบจนๆ เลิกสักทีครับ ที่คุณจะยอมแพ้กับโชคชะตาของชีวิต เลิกสักทีครับ ที่คุณจะโทษทุกคนยกเว้นโทษตัวคุณเอง และทำสักทีสิครับ ตื่นมาด้วยความสดใส ทำสักทีสิครับ ตื่นมาด้วยพลังงานที่ดี ทำสักทีสิครับ คือการลงมือทำอย่างจริงจัง วันนี้จบไลฟ์แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ